อยู่ในตู้เย็นว่าแต่อย่าเอาออกมา
บอกกุ้มได้กินเลย ถ้าอ้ายบ่โสด น้องกะบ่ย้านอ้ายจีบ มื้อนี้พ่อกินคาปูชิโน่นี่น่าเสียดายนะ
แม่ก็กินคือกัน
ฮะ
แม่ก็กินคือกัน
โอ้ย เพิ่นเบิ่งไว้เดี๋ยวเพิ่นเห็นซองซองเนาะ คาปูชิโน่คืออะไรอย่างแม่ มันมีสองอันเลย เอาคาปูนำไปเนาะ ถ้าพ่อบ่เฮ็ดฟองนมมันน่ะเนาะ พ่อฟองนมพ่อทานเนาะ แม่ต้องบ่ต้องย้านฟองนมพิเศษเนาะ เดี๋ยวเอาฟองนมพิเศษให้เด้อ เฮ็ดฟองนม เครื่องฟองนม เครื่องฟองนมมันเสียได้จ้า เออ เอามา ใส่อำนาจมัน ยังก็กำนันเตี้ย เครื่องฟองนมมันเสียได้เพราะกำนันเตี้ย เออ เอามา มึงยังเลี้ยงมา มาซั่น
แต่ว่าของจริงก็บ่แม่นดอกว่า
เดี๋ยวใครจะนั่นน่ะลำบากเนาะ
เออ แต่ว่าคนวาดภาพน่ะคอแข็งไว้ทาแล้ว แต่ว่าของจริงบ่แม่น แต่ว่าคนวาดภาพของคอแข็ง
มันก็อันนี้นะ ก็เป็นน้ำอันนี้นะ
เป็น
มโนภาพนี่นะ อีหยังก็ได้ ขนาดแต่พ่อเบิ่งหนังพ่อยังยกโต๊ะยกเบาะใส่เนาะ ขนาดฮู้ว่าเขาอันเฮ็ดอยู่เด้นี่เนาะ ฮู้อยู่ว่าเขาแสดง <laughs> แต่ว่าเอ้ย เอ้ย เอ้ย ลุ้นขนาดนั้น ลุ้นพระเอกสิมาให้ทันนะ โอ้ยเนาะ อินก็อินคักอินแน่ พ่อก็เบิ่งหนัง พ่อเบิ่งหนังพ่อต้องอินดีเนาะ ฮู้ว่ามันเป็นภาพยนตร์เนาะ การแสดง โอ้
แม่บ่อินนำของจังซี่นะ
ฮะ
แม่บ่อินนำของจังซี่
โอ้ย พ่อน่ะคักเลย
แม่อินนำชีวิตจริง อินนำชีวิตจริงจั่งใดติ แบบว่าเบิ่งแล้วก็กลั้นใจ อันสิ่งใดที่น้อยใจที่อันสิเฮ็ดให้คนนั่นนะ สิ่งที่น้อยใจหั่นล่ะ
มันมักมันไปคนก็ตาย คนเฮามันก็
คือแม่อั่นกลั้นใจนำอุ๋งอิ๋งขึ้นร้องเพลงใหม่ๆหั่นล่ะ น้ำตาสิไหลนำเป็นหยังติ ย้านมันนั่นผิดพลาดแล้วย้านมันน้อยใจย้านมันตกใจแล้วย้านคนเว้าเฮใส่มันแล้วย้านมันไห้หั้นนะ ย้านคนบ่ฮักมันย้านคนบ่แพงมันไปจั่งซั้น
อืมคนละอย่างพ่อหั้นบ่เบิ่งเลยพวกหดหู่นี่บ่เบิ่งเลยพ่อนี่ พ่อเป็นคนพ่อคนอิงนำคักโพดนะ เบิ่งหยังอิงแรงพ่อน่ะพ่อเลยบ่อยากเบิ่งนำ
พอ พ่อเบิ่งพ่อก็บ่เป็นหยังเดะเพราะว่าพ่อบ่เห็นพ่อเป็นหยังพ่อธรรมดา
มันพ่อบ่ค่อยพ่อปานนั้นเนาะพ่อบ่ปานนั้นนะพ่อเบิ่งบ่ใส่ใจย้านมันเป็นไปนะพ่อฟ้าวออกแม่นบ่ จังเขาทำมาสิพ่อก็บ่เบิ่ง
เอาเขาทำบ่เป็นหยังแม่น่ะเขาทำแต่เรา
น่ะเห็นบ่แม่ก็บ่เป็นหยังแต่พ่อเบิ่งบ่ได้
เออ บ่ว่าพื้นอัน เบิ่งอันนำอุ๋งอิ๋งนี่แม่เป็นอยู่หั้นดอกเบิ่งชีวิตจริงนี่เป็นอยู่หั้นดอก
หั้นแหล้วพ่อเป็นคักกว่าแม่เนาะพ่อเลยบ่อยากเบิ่งอิหยังนะ เขาทำหนึ่งแล้วก็เป็นหดหู่หนึ่งเป็นเรื่องหดหู่น่ะพ่อเบิ่งนั่นแหละพ่อเปิดหนีเลย บ่ได้รับบ่ได้ หลายหนังหลาย อันรับบ่ได้พ่อน่ะ แม่ยังรับได้เด้พ่อรับบ่ได้พ่อ พ่อเลยเปิดหนี เขาทำเอ้านั่งเบิ่งหนังได้ดีเนาะ บัดนี้เขาเข้าทำเนาะหนังม่วนทั้งม่วนบ่ได้เบิ่งเว้ยพ่อมื้อนั้น อัดมันเข้าหูอะนะเข้าหูมันอัดอัดโอ้ยเศร้าๆแล้วนี่เนาะใจขาดตายนะมันเนาะ
แม่
บ่เบิ่งเลยพ่อ
คำประวัติแม่บ่มีเรื่องเสียหายเรื่องอันปมด้อยตัวนี้มาน่ะแม่บ่เป็นหยังเดะอาการของแม่
โอ้น้ำเต็มเลยว่ะ
มันคืน มันคืน
น้ำบาดเลยเนาะ
เออมันคืน
อืมแม่นแม่นพ่อสอน
ต้องเอาไปต้มเคี่ยวใหม่อีก
บ่
อืม
เออเนาะแม่เนาะ
มันคืนเพราะว่าพอเอาใส่ซองฟิตมันแข็งบัดนี้มันละลายออกมา
อืมน้ำตาลละลายอะนะ
อืม
เอาไปเคี่ยวใหม่ได้ไหมนะ
บ่แล้ว พ่อก็สดกินแล้วล่ะโอ้ยบ่เอาถ้วยมากินมันกินยากจังซี้นะ
ในห้อง
ต้องตักกิน
เอาสดได้ เอาไปได้ แม่ ฟ้องดีมากแม่กันฟ้องกันเลย พ่อใส่เครื่องนะ เห็นดิวะ ย่อให้พ่อแล้วบาทด้วย ใส่เครื่องปั่นได้บ่ได้อัน บ่เราปวัก ขึ้นเลยสักอุ้ยขึ้นนะ
อืม
ก่อนรถมาส่งล้างร้อยแล้วแม่ ล้างเรียบร้อย ขึ้นไปจอดให้เรียบร้อยแม่จะสบาย
อิหยัง
ลูกเอารถมาส่งเอาลูกมาล้างเรียบร้อย
ล้างแล้วบ่
ล้างให้แม่เรียบร้อยหัวคว่ำเลยครับ
บ่เขาเอามาส่งแล้วบ่
เออส่งเสาเนี่ย
เขา มาเช้านี่บ่
เออพ่อแม่อาบน้ำ เขาก็ล้างให้เรียบร้อย
อืม
โอ้มันจะความมันเราไม่เคยแล้ว
เขาเฮ็ดมันดีอยู่
อืม เออพ่อแม่บ่มีแบบบ่ว่างนะ
บ่แม่นบ่ว่างเฮ็ดบ่เป็น
เพิ่งว่าเป็นอะไร คือขนาดมันเปล่าเลยมัน ล้างรถเรียบร้อยจอดไว้ให้กูนะ มันเปิดประตูหัวไหมครับจอดสั้นๆไว้มันไหลออกละ ก็ลาก
เอาแล้วไปตัดกล้วยให้ลูกเราไปล่ะ
มันไปหรอ
มันบ่ไปอยู่บ่ฮึก็สิบ่ให้ลูกบ่ไปตัดเพราะว่ามันบ่มีผู้ตัดให้
คือ
ก็สิให้ลูกไปตัดให้อยู่เนาะ เพราะว่ากล้วยมัน10กว่าหวีหั้นนะเราว่ามันหวีใหญ่ส่ำอันที่เอามาให้เฮาหั้นนะ
อ๋อ
ใหญ่กว่า
น้าบ่
หือ
น้าบ่
อยู่อัน ที่บักกบน่ะ นำพ่อใหญ่รวยอืม
โอ้เนี่ย มันไปพูดหมดเนี่ย ทางคนแล้ว ทางไปพูดแล้วแน่รถ
เพราะว่ามันอัน อึ้งคือคนนั่นผู้เฒ่าสั่นหนาวนี่นะ
อืม
คือคนป่วยนี่นะ
โอ้ตอนนี้ไปเริ่มตอนนี้ไปเริ่ม
แม่ย่านเสียงนี้ ไปป่านะ
บ่ พ่อย่านเสียง นก
เออ
กระปูดนะ
บ่แม่นนกกระปูดนกอันสับไม้ปุ๊ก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 
มันบ่ย้านตุ๊กตุ๊กสับตุ๊กตุ๊กตุ๊กคอยเบิ่งตุ๊ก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 บ่ย้าน มันสินะพ่อย่านนกกระปูดนกหยังนก
นกกระปูดตาแดงอัน
คือคนนี่
เออ นกกระปูดตาแดง
มันเสียวๆแล้วนั่งแล้วนั่งยิงกระแตเนาะ แต่บ่ยิงดอก แต่เป็นหนุ่มอะนะ
บ่ แม่น แม่เสียว เป็นหยังติแม่จังเสียวเพราะว่าแม่ได้ไปผู้เดียวดุคือไปหาฟืน
อืม
ไปหาฟืนนี่ไปผู้เดียวคักเพราะว่าหมู่เขาบ่ไปแล้วเขามีพ่อมีแม่เนาะ เจ้าของบ่มีผู้หาเนาะเจ้าของก็ต้องไปบัดนี้ อันหมู่เขาเจ้าน่ะหั้นพ่อแม่เอาใส่รถใส่หยังมาเป็นรถเป็นหยังหั้นนะเจ้าของบ่มีบัดนี้ชวนไผไปไผก็บ่ไปเขาก็ว่าเขามีแล้ว เจ้าของก็เคยได้ไปผู้เดียวตลอดหั้นนะก็เลยย้าน อันฟืนก็เปลืองเปลืองได้หาคุมื้อ เซาหาดำมือนี่ถูกให้แล้ว แบกมาเทื่อละ แบกบักใหญ่หาบบักใหญ่ก็มันนึ่งได้มื้อเดียวก็เบิด ตามจริงฟืนมันนึ่งบ่เปลืองปานนั้นแต่ว่าหั้น มันนึ่งเปลือง ก็เลยหยุดหาฟืนบ่ได้ก็เลยจำใจต้องได้ไปผู้เดียว ห่าลางเทื่อน่ะ ได้ไปแบกสามลบพู้นจั่งพอแล้ว มันอันนั้นมันบ่พอ หาบ่ได้มันได้นั่นแบกเอาแบกบักใหญ่มัดเป็นโคนบักใหญ่พู้นแหล้วมัดหนึ่งแบก
ย้านว่าแม่เป็นผู้หญิงเนาะ
ฮะ
แม่เป็นผู้หญิงแม่เลยย้าน
อืม แบกของพัดพ่อแม่แอ่นแอ่นแอ่นมาทิ่มบึบไว้ก็ไปเอาอีกแอ่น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 ทิ่มบึบไว้ก็ไปเอาอีกสามรอบ หม้องไปหาง่ายหม้องมันฟืนหลายมันหาง่ายก็คืออยู่บะคำมะงางหั้นนะมันต้องไปไกลฮอดพู้นจั่งได้ฟืน
อยู่แถวพุ่นเนาะ
อืม
เพิ่นอยู่แถวพุ่นนี่
แต่กี้มันมีที่หลวงอยู่หั้นหั้นนะอยู่แถวคำมะงางนะ บ่มีที่ไผหั้นนะ คันแม่นใกล้ๆก็มีแต่ที่คนเขาเจ้าก็เฮ็ดใส่ฮั้วใส่สวนเขาเจ้า
มันดีได้
ไข่ดาวฝีมือพอแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ